ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แจกความสดใส คุณแม่เจนี่ จับน้องโนล่าแต่งตัวเป็นยูนิคอร์นน้อย ยังคงเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลสำหรับลูกสาวคนแรกของสาวเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณอย่างน้องโนล่า ตัวน้อยที่ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักขึ้นทุกวัน แฟนคลับก็ยิ่งหลง โดยเฉพาะสาวเจนี่ที่ดูแล้วเป็นคนรักเด็กเมื่อมีลูกเองก็ยิ่งหลงเข้าไปใหญ่ ซึ่งล่าสุดคุณแม่เจนี่ได้จับลูกสาวน้องโนล่ามาแต่งชุดยูนิคอร์น งานนี้เราจึงได้เห็นความน่ารักแสนซนอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งบอกได้เลยว่าน่าเอ็นดูแบบสุดๆ ไม่เชื่อลองไปส่องภาพเซตนี้ของน้องโนล่ากันได้เลย เห็นอย่างนี้แล้วก็อยากจะเชียร์ให้คุณแม่เจนี่มีน้องอีกสักคน เพราะว่าผลผลิตคุณภาพมาเต็มขนาดนี้ มีคนเดียวคงไม่พอแน่นอน เอาเป็นว่าเรามาช่วยกันเชียร์กันเลยดีกว่าค่ะ